สวัสดีค่ะ ลูกเพจ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เสียงสัญญาณชัดเจนไหมคะ เดี๋ยวรอให้เข้ามากันเยอะๆก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้เราก็คือมาเป็นเคสพิเศษนะคะ แล้วก็วันนี้เคสที่เรามาเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ป่วยโควิดนะคะ คือ ในอดีตก่อนหน้านั้นเนี่ยเธอเคยป่วยเป็นโควิด แต่ว่าเธอรักษาจนรักษาตัวจนหายแล้วนะคะ แต่ก็คือเกิดความลำบาก พอหลังจากที่รักษาตัวหายเนี่ยก็ยังจะต้องกักตัวอยู่ที่ห้องนะคะ ก็เลยมีความลำบาก เขาก็เลยได้มีการขอความช่วยเหลือมาทางเพจอีจันเนาะ แต่เดี๋ยวรอคนเข้ามาอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะเล่าสตอรี่ให้ฟังนะ ว่า มันมีความเป็นมายังไงนะคะ ลูกเพจ อีกสักแป๊บหนึ่ง ตอนนี้จริงๆอ่ะเราก็ใกล้จะถึงเอ่อที่ที่เคสอยู่แล้วแหละ ห่างหายไปนานเลยเบลไม่ได้วิ่งม้าเร็วมา สักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าไปไปทำคอนเทนต์ด้านอื่นเนาะไปทำไปทำเป็นลงอีจันนะคะ ก็อยู่ทำคอนเทนต์ที่ลงอีจันก็เลยไม่ได้เจอกันไปสักพักหนึ่งนะคะ แต่ว่าวันนี้กลับมาวิ่งแล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเคสพิเศษแล้วก็เป็นเคสเร่งด่วนแบบจริงจังมากเลยนะคะ เราก็เลย ต้องมาเบลเลยมาทำคอนเทนต์อันนี้นะคะ แล้วก็นำกล่องกำลังใจนะคะ เป็นกล่องกำลังใจที่ เอ่อด้านในเนี่ยก็คือจะเป็นพวกอาหารแห้งของใช้ที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาไม่ได้เป็นผู้ป่วยโควิดแล้ว เพียงแต่ว่าเขาต้องยังยังกักตัวอยู่ เขายังไปไหนไม่ได้ เอ่อซึ่งตอนนี้โอเค พี่เขาหายป่วยแล้วก็จริง แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยของเราเราก็ใส่ พี พี อี เข้าไปแล้วกันเนาะอ่า เพื่อเป็นการป้องกันความปลอดภัยนะคะ คือเรื่องราวของพี่คนนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวเริ่มเล่ากันเลยดีกว่านะคะ ก็คือว่าเคสเนี้ยก็คือมีการ inbox นะคะ ขอความช่วยเหลือมา เธอที่ขอความช่วยเหลือมาเนี่ยก็คือพี่ลินดานะเขาชื่อพี่ลินดานะคะ ความทุกข์ของพี่ลินดาเนี่ยก็คือว่า พี่ลินดาเนี่ยก่อนหน้านั้นเคยป่วยโควิดแต่ก็รักษาตัวนะคะจนหายแล้ว ทีนี้พอรักษาตัวจนหายแล้วเนี่ยเขาก็ยังจะต้องอยู่บ้านต่อนะคะ เพื่อที่จะอ่ายังต้องยังคือหายแล้วแต่ก็ยังต้องกักตัวอยู่เนาะอารมณ์เนี้ยค่ะ ลูกเพจประมาณนี้ ทีนี้ความทุกข์ของพี่เขาเนี่ย หลังจากที่เจอภาวะวิกฤตโควิดแล้วก็เอ่อตัวเองเป็นคนป่วยด้วยนะคะ แต่หายแล้วแหละตอนนี้หายแล้ว ตอนนี้คือทำให้เขาตกงาน พอตกงานเสร็จปุ๊บก็ เราก็ทราบกันดีเนาะถ้าหากว่าใครตกงานแน่นอนก็ เรื่องรายได้หรือเรื่องอะไรแบบนี้มันก็จะลำบากนะคะเขาก็เลยขอความช่วยเหลือมาแต่ที่เอ่อทำให้เราเนี่ย เฮ้ยรู้สึกว่า เราต้องมาเราเราต้องรีบมาเลยคืออันนี้เป็นเคสพิเศษจริงๆนะคะเพราะว่า ความทุกข์ของพี่ลินดาก็คือชีวิตของเธอเนี่ยอยู่บ้านเป็นเป็นเอื้ออาทรนะคะอยู่ในอ่าแถวแถวบึงกลุ่มนี่แหละตอนนี้เราเราใกล้จะถึงแล้ว พี่ลินดาเนี่ย ใช้ชีวิตอยู่กับแค่ มาม่าเพียงแค่หนึ่งซอง ลูกเพจจริงๆไม่ได้โกหก ใช้ชีวิตอยู่กับแค่มาม่าหนึ่งซองเท่านั้นแล้วก็มีน้องแมวอีกเจ็ดตัวแล้วก็มีน้องชูก้าชูก้านี่คือเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะเป็นตัวชูก้าอีกสามตัวด้วยกันเท่ากับว่าพี่ลินดาเนี่ยต้องแบกรับภาระในการ เลี้ยงดูน้องๆเนี่ยเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงของเธออ่ะสิบสิบชีวิตเลยนะแมวเจ็ดตัว ชูก้า อีกสามตัวนะคะ แล้วที่ซ้ำไปกว่านั้นอีกพอโควิดมา เธอกลายเป็นผู้ป่วยโควิดพอโควิดหายเธอก็ตกงานเธอหายป่วยโควิดเธอก็ยังตกงานอยู่เธอก็ไม่มีรายได้พอไม่มีรายได้ปุ๊บ ทำให้เธอเนี่ยค้างค่าน้ำค่าไฟนะคะ แล้วก็โดนตัดน้ำอ้าวพอโดนตัดน้ำทีนี้ปรากฏว่าพี่ลินดาก็คือไม่ได้อาบน้ำมาประมาณหกวันแล้ว ก็เลยไม่ได้แล้วขอความช่วยเหลือเข้ามาดีกว่าหกวันน่ะลูกเพจที่พี่เขาไม่ได้อาบน้ำอ่ะลูกเพจคิดดูดิ เราก็เลยตัดสินใจที่จะนำกล่องกำลังใจซึ่งเป็นกล่องกำลังใจพิเศษนะอันนี้เราจัดให้แบบพิเศษเลย มาให้กับพี่ลินดานะคะถึงที่อยู่เลยเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปให้พี่เขาอยู่ชั้นสาม แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาได้อาบน้ำนะคะก็คือเราจะจ่ายค่าน้ำให้ที่ค้างอยู่จริงๆอ่ะค่าน้ำอ่ะมันไม่ได้แพงหรอกแต่ว่าด้วยความที่พี่เขาค้างมาประมาณสี่เดือนเนาะมันก็เลยสมทบกันทบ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 ไปก็ก็หลักพันอยู่นะแล้วก็ไหนจะมี ค่าบำรุงอีกนะคะซึ่งซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะ จ่ายให้จ่ายค่าน้ำให้นะคะแล้วก็มีกล่องกำลังใจให้ก็ภาวะแบบนี้วิกฤตแบบนี้เราเข้าใจค่ะเราเข้าใจความเดือดร้อนของทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้รับผลกระทบหรือว่าจะเป็นผู้ป่วยเองแบบนี้เราเราเข้าใจหมดนะคะ เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องนี้มันมันมันกระทบแบบ ไปทั้งประเทศเลยเนาะ ไปทั้งประเทศเลย จนแบบโห บอบช้ำอ่ะประเทศเราก็บอบช้ำนะคะคนก็บอบช้ำนะคะ ตอนนี้น่าจะใกล้ถึงแล้วแหละมั้ง
กิโล
<laughs> น่าจะใกล้ถึงแล้ว อีกประมาณ สี่นาที นะคะ น่าจะใช่ตรงนู้นนะน่าจะเป็นฝั่งนู้น เออ อันเนี้ยเราก็เคยถามเราเราเคยถามพี่เขานะอุ๊ยแล้วพี่อยู่แบบเราแบบรับภาระเลี้ยงชีวิตเออเลี้ยงสัตว์เนี่ยตั้งสิบชีวิตเนี่ยทำทำไมในเมื่อในเมื่อตัวเองก็เดือดร้อนเนาะทำไมถึงเลือกเลือกที่จะแบบโหแบกรับภาระเลี้ยงสัตว์มากสิบชีวิตขนาดนี้เพราะว่าแมวเจ็ดตัวกับอาน้องน้องตัวชูก้าค่ะลูกเพจเคยเห็นไหมมันจะเหมือนกระรอกอะตัวชูก้าอีกสามตัวเนี่ยเออพี่ลินดาก็บอกว่าคือเขาทิ้งไม่ลงเขาทิ้งไม่ลงเลย เขาทิ้งเขาทิ้งเขาทิ้งสัตว์พวกนี้ไม่ได้อ่ะเพราะว่าเพราะว่าเขา เขาเห็นว่าเออก่อนหน้านี้คือมันมี story ก็คือ แมวอ่ะเขาเห็นในในแฟนเพจแมวเนอะหาบ้านเขาก็เลยเอามาเอามาเลี้ยงทีนี้พอพอเอามาเลี้ยงก่อนเนี่ยด้วยความที่มันก็มีการเกิดการผสมพันธุ์กันเนอะก็ท้องก็คลอดแล้วก็จนตอนเนี้ยมีทั้งหมดเจ็ดตัวอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ผูกพันอ่าผูกพันก็คืออารมณ์แบบประมาณว่า ก็อดไปด้วยกันน่ะไม่มีกินก็อดไปด้วยกันประมาณนี้นะคะ ชีวิตเขาทุกข์ระทมมากเหลือแค่มาม่าหนึ่งซองกับ กับน้องๆอ่ะน้องๆสัตว์เลี้ยงอะค่ะแล้วก็ยังค้างค่าน้ำนะคะโหสมทบกันก็ประมาณสี่เดือนนะคะ ตอนนี้คือโดนตัดน้ำไปแล้วไม่ได้อาบน้ำมาแล้วหกวันนะคะลูกเพจคิดดูว่าหกวันที่ไม่ได้อาบน้ำ จะเป็นยังไง อันนี้เข้ามาแล้วเนอะริวเนอะ เดี๋ยวพี่ขอโทรหาแป๊บหนึ่ง สักครู่นะคะขออนุญาตโทรหาเคส ว้ายกดทิ้ง อ่ากดทิ้งอ่ะ
สายไม่ว่างเหรอ
กดทิ้งกดทิ้ง ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะพี่ลินดาจากเพจอีจันนะคะ
อ๋อ
ค่ะตอนนี้มาถึงแล้วนะคะอันนี้ต้องไปตรงตึกไหนอะคะ
อ๋อ เข้ามาในเอื้อ ตึกอยู่หน้าเต็นท์สองแถวอะค่ะเข้ามาเกือบสุดเลย
เข้ามาเกือบสุดเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตึกที่เท่าไหร่คะพี่มีชื่อเลข
เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ดอ๋อน่าจะยาวเลยเซเว่นไปใช่ไหมคะ
ค่ะเข้าเลยเซเว่น มาอีกแล้วฝั่งขวามือจะมีเต็นท์สองแถวอะค่ะตึกจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ
อ๋อ โอ
เรียกว่าติดต่อไม่ได้แล้วโทรศัพท์ตังค์หมดเน็ตหมดพอดีเลย
<laughs> อ๋อ โอเค ตึกเจ็ดสิบเอ็ดชั้นที่สามนะคะ
ชั้นสองค่ะ
อ๋อชั้นสอง ชั้นสอง อ๋อ โอเค โอเค ได้ แป๊บนึงนะ เดี๋ยว เดี๋ยวขอดูนิดนึง เบลไม่แน่ใจว่าพี่ส่งเลขห้องมาหรือยัง
อ๋อห้องที่สิบสองค่ะชั้นสองค่ะ
อ๋อ โอเคโอเค โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้ คือตอนเนี้ย
ค่ะ
จะถามนิดนึงว่าแล้วเราจะจ่ายค่าน้ำให้ยังไงดีอะคือต้องไปสแกนกับทางนิติเหรอคะ หรือว่ายังไงเอ่ย
อ๋อโอนจ่ายแล้วก็ส่งไลน์ให้เขาอะค่ะ
อ๋อ โอเค ได้ได้ได้ นี่พี่กักตัวมากี่วันแล้ว คือพี่หายป่วยแล้วถูกปะ
หายแล้วค่ะ
อ่า หายแล้ว แล้วกักตัวมากี่วันแล้ว
พ้นกักตัวมาเกือบสามอาทิตย์แล้วค่ะ
สามอาทิตย์ โอ้ ก็ไม่น้อยนะ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวเราจ่ายค่าค่าน้ำให้ เพราะว่าเราเห็นตัวเลขจำนวนแล้ว โอเค เดี๋ยวนะ
ค่ะ
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอเข้า เดี๋ยวขอเข้าตึกให้ได้ก่อน เดี๋ยวโทรไปอีกรอบนึง
โอเคค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่ะ นั่นแหละ ลูกเพจ <laughs> พี่เขาก็กักตัวเองมาประมาณสามอาทิตย์ ตึกเจ็ดสิบเอ็ด เอ้ย เลยไปแล้วเปล่า อันนี้มันเจ็ดสิบสามป่ะ
อืมเตียงสองแถว
เต้นทรงแถวเหรอ เดี๋ยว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 อันนี้ไง นี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจ็ดสิบเอ็ด
จอดไม่ได้เนาะเดี๋ยวไปวน
จอดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปวนรถมาใหม่นะคะ ว่านี้จอดไม่ได้แล้ว แป๊บหนึ่งนะคะ ลูกเพจ ขออนุญาต ขออนุญาตเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง วางกล้องแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แต่ว่ายังไลฟ์อยู่นะ ยังไม่ได้ไปไหน
คนเยอะใช่
อืม
ต้องวนไปเมื่อกี้ใหม่
อ๋อ ต้องวนไปใหม่ เราไม่ได้ใส่ถุงมือผิดด้านเนาะ
อืมไม่มีแป้งครับพี่
อ๋อ เฟสชิลอยู่ด้านหลัง อ๋อ เดี๋ยวลงไปหยิบ คืองี้ขั้นตอนของการจ่ายค่าน้ำให้พี่เขาได้อาบน้ำเนี่ยนะ ก็คือเดี๋ยวจะเป็นการ อ่า โอนจ่ายนะคะ แล้วก็ส่งสลิปให้กับทางนิตินะคะ ของ ของทางเอื้ออาทรเนี่ยแหละ แล้วทีนี้ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาถึงเนี่ยก็โทรถามพี่แล้วแหละว่า เออ แล้ว แล้วถ้าจ่ายแล้วเนี่ยวันนี้พี่จะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อาบน้ำเลยไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ เออ ก็เขาก็บอกว่า เออ ถ้า ถ้าจ่ายแล้วเนี่ยก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะปลดให้เลยนะคะ พี่เขาก็จะได้อาบน้ำเลยนะคะ อืม ออกไปยังไงก่อน ออกไปให้ได้นะ
ต้องผม
วนวนทางนู้นเนาะ โอ้ ทุกคนซอยมันแคบมากเลย แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะหาที่จอดคือคือตอนนี้เราเจอตึกละ แต่ว่าเรายังหาที่จอดรถไม่ได้นะคะแต่ความที่รถมันเยอะมาก เดี๋ยวเราขอหาที่จอดก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไป แล้วก็จะโอนจ่ายให้กับทางนิติเลยพี่เขาจะได้อาบน้ำสักทีเนาะอืม หกวันนั้นลูกเพจที่พี่เขาแบบ ไม่ได้อาบน้ำอ่ะเออ
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เจ็ดสิบเอ็ด ประมาณตรงเนี้ย ประมาณตรงกลาง
นี่แหละนี่แหละ
เออเออเจ็ดสิบเอ็ด จอดตรงไหนได้บ้างเนาะ
อืม
เออนี่ไงนี่ไงเดินเข้าไปง่ายหน่อย เดี๋ยวหาบันไดไม่เจอ
ได้เขาจะแป๊บเดียวไม่มีปัญหา
เราได้ที่จอดรถแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตรงนี้จอดไม่ได้เหรอ
ได้ไม่เห็นแล้วไม่ทันเอาเข้านี่ก่อน
เออ โอเค หนึ่ง ริวหยิบ face shield ให้พี่เลยดิ อยู่ข้างหลัง หยิบ face shield ให้หน่อยอยู่ข้างหลัง
เขาจะตกใจกันหรือเปล่า
อะไรนะ
ฮัลโหลครับพี่ ครับ ว่าครับพี่ อ๋อ พี่พี่ดูตาครับพี่ เดี๋ยวพี่โทรหาพี่นายได้ไหมตอนนี้ผมออกมาข้างนอกเหมือนกัน มาส่งเคสเหมือนกัน ครับพี่
แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตใส่ อ๋อแป๊บนึงนะ วางก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่พี่เดี๋ยวส่งให้
ปึ๊บ แป๊บนึงนะ ยกกี่รอบดีวะเนี่ย โอเค พร้อมแป๊บนึง พร้อม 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 เออ แป๊บนึงนะคะ พร้อมลงแล้วค่ะ เหมือนแสงมันเข้าแล้วมองไม่เห็นเลยว่ะ เดี๋ยว ยกไปชั้นสอง ค่อยค่อยค่อยยกไปดีไหม เข้าทางนี้ใช่ไหม
อ่า
โอเค
ได้ได้
ค่อยๆยกไปดีกว่าพี่ว่า ริวยกกล่องไปเดี๋ยวพี่ แบกหม้อไป
ได้
กับ เออมันจะมีกล่องกับหม้อแล้วก็มีอาหารแช่แข็งถูกปะ
อ่าอาหาร แล้วก็มีอาหารมาอาหารแมว
เออ ได้ได้ได้ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ติดติดไม่ติดกระดูกหรอ
มันได้แค่นี้
ขออนุญาตสลับกล้องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้เห็นด้านหลังแล้ว แป๊บนึงนะ โอเค อันนี้นะคะก็คือเป็นของที่เรานำมามอบให้ คือนอกจากเอ่อเรื่องของอาหารแล้วเนี่ยก็ยังมีอาหารคนเนาะ พอมีอาหารคนแล้วเนี่ยก็ต้องมีอาหารแมวด้วยนะคะ เราก็เอาอาหารแมวมาให้พี่เขาเช่นเดียวกันนะคะ มาค่ะ
เดี๋ยวน้ำค่อยลงเอาก็ได้
อ่ะเดี๋ยวน้ำค่อยลงมาเอา ยกได้ไหม <laughs> ได้ไหมไหวไหม
โอ้
มามามา
ได้ได้ไม่เป็นไร
พี่จะถ่ายริวนั่นแหละ
อะไร ตอนนี้เราจะเอาเพิ่มนะ
ฮะ
ถ่ายไม่ได้ชุดไม่เต็ม
<laughs>
ไม่ได้ถ่ายเฟซชิลด้วย สบายครับแป๊บเดียว สิบสองครับ
ล็อกรถด้วย ใช่ค่ะ ล็อกรถยัง
มาไว้ค่ะ
มา
เอาเอาพี่พี่เอากล่องไป เดี๋ยวผมตามพี่เหนือไป
อืม ก็ตอนนี้ <laughs> ดิฉันเป็นคนยกกล่องแล้วนะคะ ลูกเพจค่ะ งั้นเรียวมาถือไลฟ์แทนพี่เลยว่าพี่ต้องยก ถือไลฟ์แทนพี่เลย เพราะว่าพี่เป็นคนยก
มองลงก่อน อ๋อ
<laughs> ริวบอกโอ้ย
นี่ก็ต้องหายอ่ะ
<laughs> ถ่ายได้ เดี๋ยวนะ ขึ้นไปตรงไหนก่อน
นู่นเจ็ดสิบเอ็ด
แมสปิดหน้าแล้วตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคือแมสปิดปิดลูกตาแล้วมองไม่เห็น ดีนะเป็นชั้นสอง ริวเอาหม้อมาดีกว่า มัน turn ได้ พี่ turn ให้ได้ เออ เออน่าอีกมือหนึ่งริวจะได้ได้ ถูกปะ
ไม่ได้อยู่
งั้นบอกลูกเพจว่าจบ Live ก่อนเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวนะ ลูกเพจคือเดี๋ยวขออนุญาตจบ Live ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องยกของขึ้นไปด้านบนแล้วก็ไม่มีมือแล้ว ไม่มีมือ Live แล้วเดี๋ยวจบ Live ก่อนบ๊ายบายแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันในเพจโอเคสวัสดี
หยุด Live ไม่ได้
ฮะ ทำไมอ่ะ
ถุงมือมันจิ้มไม่ได้ อ่ะ
<laughs> โอ๊ยเร็ว
มันมืด